สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกที่อาจารย์เฉินทุกท่านแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของผมด้วยนะครับยังไงก็ตามเนี่ยใครที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปผมแล้วก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับผม โอเคครับมาดูบอลสามคู่วันนี้นะครับคู่แรกไปที่บอลเยาวชนชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปอายุไม่เกินสิบเก้าปีครับเซอร์เบียเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของนอร์เวย์นะครับบอลคู่นี้ขอแก้ไขหน่อยนะครับเตะกันที่สนามกลางครับไม่ใช่ในบ้านของเซอร์เบียนะครับ มาดูฟอร์มของทั้งสองทีมในการพบเจอกันดีกว่านะครับ ฟอร์มของทั้งสองทีมการพบเจอกันนะครับสองเกมล่าสุดที่ผ่านมาเป็นทางเซอร์เบียที่สามารถ เก็บชัยชนะทั้งสองเกมรวดครับในเกมสองพันสิบห้าครับเล่นสนามกลางนะครับ เซอร์เบียชนะสี่ประตูต่อสองครับแล้วก็เกมสองพันสิบเอ็ด เซอร์เบียบุกชนะนอร์เวย์ถึงบ้านนะครับผมสามประตูต่อศูนย์ ฟอร์มโดยรวมในผม head to head นะครับก็เป็นทางเซอร์เบียที่ดูดีกว่านะครับ ส่วนฟอร์มของ เซอร์เบียห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับโอ้โหก็ถือว่าทำผลงานได้ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเสมอไปสองเกมครับชนะสองเกมแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมครับ เกมที่แพ้พวกเขาแพ้ฝรั่งเศสอยู่ที่สองประตูต่อหนึ่งแล้วก็เสมอกับแอลเบเนียใน สองสอง ชนะทางโครเอเชีย สามศูนย์ ชนะเนเธอร์แลนด์ สองหนึ่ง นะครับแล้วก็เกมล่าสุดที่ผ่านมาพวกเขา เสมอกับยูเครนที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนฟอร์มของผู้ มาเยือนนะครับอย่างนอร์เวย์เนี่ยห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับ เสมอทั้งหมดไปสองเกมนะครับชนะหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปทั้งหมดสองเกมครับ เกมที่เสมอเสมอเนเธอร์แลนด์หนึ่งประตูต่อหนึ่งแพ้กับยูเครนสามประตูต่อสอง แล้วก็แพ้กับสเปนสองประตูต่อศูนย์นะครับ เกมที่ชนะใช้ได้แค่เกมเดียวเท่านั้นคือเกมที่เจอกับสาธารณรัฐเช็กนะครับชนะสี่ประตูต่อหนึ่งก็มีเสมอกับ สโลวาเกียด้วยครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็โดยรวมของคู่นี้นะครับก็ชัดเจนอยู่แล้วว่า เซอร์เบียเนี่ยดีกว่านะครับคู่นี้จะเตะกันในกลุ่ม F นะครับนัดนี้เป็นนัดที่สามของทั้งสองทีมนอร์เวย์ตอนนี้แข่งไปทั้งหมดสองเกมนะครับไม่มีคะแนนแม้แต่คะแนนเดียวเอ้ยมีคะแนนหนึ่งคะแนนนะครับเพราะว่า เป็นการเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งครับยิงไปสามประตูเสียไปทั้งหมดสี่ประตูนะครับ ส่วนทางเซอร์เบียนะครับสองเกมล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งครับ เก็บยิงไปทั้งหมดสามประตูเสียไปแค่สองประตูเท่านั้นก็มีอยู่สี่คะแนนเทียบเท่ากับทางยูเครนนะครับ ก็เชื่อว่าวันนี้ เซอร์เบียนะครับค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับในเรื่องของ head to head แล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยคือเซอร์เบียดีกว่านะครับเชื่อว่าวันนี้เซอร์เบียครับ จะสามารถคว้าสามแต้มไปได้อย่างแน่นอนนะครับในเรื่องของแฮนดิแคปผมที่ครึ่งลูกครับผมไหลมาเป็นครึ่งนะครับควบลูกเนี่ย เชื่อว่าบอลคู่นี้เป็นที่อาจจะเฉือนชนะไม่ขาดกันนะครับ ส่วนสูงต่ำของคู่นี้เปิดที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับก็ ก็ชอบอยู่นะแต่ไม่ชอบอาจจะไม่ชอบมากเท่าไหร่ ถ้าถ้าเกิดเทียบกับหน้าบอลแล้วนี่ผมชอบหน้าบอลมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นบอลคู่นี้นะครับ ฟันธงไปที่หน้าบอลนะครับก็ประมาณนี้ในการเก็บครึ่งเม็ดพอนะครับแต่ถ้าครึ่งเม็ดมันจ่ายน้ำน้อยครับจ่ายต่ำกว่า ศูนย์จุดหก นี่ให้เลือกเล่นที่นะครับครึ่งควบลูกดีกว่านะครับเชื่อว่านะ เซอร์เบียเนี่ยจะชนะไปได้ผม โอเคนะครับสำหรับคู่นี้คู่แรกฟันธงที่เซอร์เบียนะครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับไปที่บอลยูฟ่าเนชั่นลีกครับคู่ระหว่างเยอรมนีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอังกฤษนะครับ คู่นี้สถิติในการพบเจอกันนะครับแปดเกมล่าสุดที่ผ่านมาก็เยอรมันทำผลงานได้ดีกว่าชนะหมดสี่เกมเสมอหนึ่งเกมแพ้กับอังกฤษไปสามเกมนะครับ ส่วนฟอร์มโดยรวมห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาในการพบเจอกันของทั้งสองทีมนั้นค่อนข้างจะสูสี ยูโรเกมล่าสุดที่เจอกันครับอังกฤษชนะ สองศูนย์ แล้วก็กระชับมิตรสี่เกมล่าสุดที่ผ่านมานี่ แบ่งกันชนะไปคนละ หนึ่งถึงสอง เกมนะเฉลี่ยประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีเกมที่เสมอเกมเกมหนึ่งคือเกม อ่าปีหนึ่งพัน ปีสองพันสิบเจ็ดนะครับส่วนที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์เล่นในบ้านของอังกฤษนะครับ วันนี้กลับมาเล่นในบ้านของเยอรมันผมก็ ดูจากฟอร์มแล้วก็ดูจากอะไรที่ค่อนข้างจะสูสีกันนะครับ ในเรื่องของฟอร์มนะครับเยอรมันเนี่ยห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะได้ทั้งหมด สามเกมแล้วก็ เสมอไปสองเกมเกมที่เสมอเสมออิตาลีเมื่อเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนเนเธอร์แลนด์ในบอลกระชับมิตรทีมชาติหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ชนะอิสราเอล สองศูนย์ ชนะอาร์เมเนีย สี่หนึ่ง แล้วก็มีชนะลิกเกสไตน์ผมเก้าประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนฟอร์มในบ้าน ค่อนข้างดี ถ้าเกิดเทียบกับฟอร์มโดยรวมแล้วเนี่ยฟอร์มในบ้านดีมากนะครับ ชนะสี่เกมรวดนะครับมีสะดุดเสมอคือเกมเดียวเท่านั้นที่เสมอกับฮังการี สองสอง ส่วนสี่เกมล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยเก็บคลีนชีทได้สามเกมเสียไปแค่ประตูเดียวเท่านั้นครับ ยิงไปแล้วเยอะมากนะผมสิบ อ่า ยี่สิบเอ็ดประตูนะครับเสียไปแค่สามประตูเท่านั้นสัตว์ ในบ้านของเยอรมันนะครับ ส่วนอังกฤษห้าเกมล่าสุดของพวกเขาที่ผ่านมานี่ ชนะสี่ แพ้หนึ่งเกมล่าสุดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปแพ้กับฮังการีหนึ่งประตูต่อศูนย์เกมนี้ผมจำได้ว่าผมให้ต่ออังกฤษด้วยนะครับชื่อว่าอังกฤษในเต็มที่น่าจะมีหนึ่งลูกนะครับ เพราะว่าไลอัสเป็นตัวจริงของอังกฤษครับทางฮังการีเนี่ยมันต่างกันแบบ สิ้นเชิงนะผมแต่ว่า บอลนี่พับป่าคว่ำนะครับเละเทะไปหมดเลยนะครับสำหรับอ่านั้นๆนะฮะ เมื่อวันที่สี่ที่ผ่านมาเองครับผมเมื่อสองวันที่ผ่านมาเองนี่นะครับ ก็ค่อนข้างจะแข่งกันแบบทีๆนะผมไม่ค่อยได้พักกันสักเท่าไหร่นะครับ สี่เกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับชนะไปทั้งหมดทั้งสี่เกมรวดถ้าเกิดตัดนัดที่แพ้ฮังการีออกครับ ชนะไอวอรี่โคสต์ สามศูนย์ ชนะสวิตเซอร์แลนด์ สองหนึ่ง บุกไปชนะซันมาริโน สิบประตูต่อศูนย์แล้วก็เปิดบ้านชนะทางแอลเบเนียห้าประตูต่อศูนย์ ส่วนฟอร์มในการเล่นเป็นทีมเยือนโดยรวมห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมานั้นก็ต้องชื่นชมอังกฤษนะครับก็ช่วงหลังๆนี้ผลงานพวกเขาก็ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับมีเกมที่สะดุดแพ้เกมเดียวเท่านั้นเลยคือเกมที่แพ้ฮังการีนะครับ วันนี้มาเจอกันในบ้านของเยอรมันนะครับ เชื่อว่าคู่นี้เนี่ย น่าจะสู้กันสนุกแล้วก็เป็น ทั้งสองทีมเนี่ย เยอรมันดีกว่าเยอรมันเก็บได้หนึ่งแต้มนะครับก็คือเกมที่เสมอครับอิตาลีครับส่วนอังกฤษตอนนี้ยังไม่มีสักแต้มนะครับแข่งไปหนึ่งเกมแล้ว ศูนย์คะแนนนะครับวันนี้โอกาสที่คว้าสามแต้มก็ค่อนข้างสูงนะครับแต่ผมเชื่อว่าบอลคู่นี้เนี่ยจบกันแบบ น่าจะกินกันน่าจะกินกันค่อนข้างยากนะครับ แฮนดิแคปตอนนี้เปิดมาให้เยอรมันต่อนะเป็นราคา ปปนะครับ ราคาปปนี่สูงสุดก็คือราคาแฮนดิแคป ครึ่งควบลูกเลยครับไหลมาเป็นสี่ราคาครับมีราคาเสมอราคาครึ่งลูกราคาครึ่งควบลูกแล้วก็ราคา ปปประมาณนี้สี่ราคาด้วยกันทั้งหมดนะส่วนสูงต่ำของคู่นี้เปิดมาต่ำมากนะครับผม เปิดมาแค่ สองลูกก็สองลูกครึ่งเท่านั้นเองนะครับซึ่งน้อยนะ แต่ถ้าเทียบกับราคาแฮนดิแคปหน้าหน้าบอลเนี่ยก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่ ผมเชื่อว่าคู่นี้เต็มที่มีเสมอนะดีมันดีอังกฤษอาจจะเบียดชนะด้วยครับผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะไปสักทีไปแห่ไปทางเยอรมันเจ้าบ้านซะมากกว่าแต่ผมเชื่อว่าอังกฤษนี่ น่าจะเอาอยู่ในเรื่องของแฮนดิแคปผมเพราะฉะนั้นบอลคู่นี้ผมขอฟันธงอังกฤษดีกว่า เชื่อว่าวันนี้ ไม่สามแต้มก็เสมอนะครับฟันธงไปที่ รองนะครับ ฟันธงที่รองนะครับผมในทางแคป ครึ่งเม็ดนะครับน้ำจ่ายที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็จ่ายค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายคู่ที่สามนะครับไปที่ เยาวชนชิงชาติ เยาวชนชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีอังกฤษ เจอกับทางแอลเบเนียครับบอลคู่นี้เล่นในบ้านของอังกฤษนะครับสามเกมล่าสุดที่เจอกันครับอังกฤษสามารถเก็บชัยชนะทั้งหมดทั้งสามเกมรวดครับแล้วก็เป็นการเก็บคลีนชีทได้ทั้งสามเกมรวดด้วยครับยิงไปแล้วทั้งหมด สิบเอ็ด ประตูครับไม่เสียประตูแม้แต่ประตูเดียวนะครับส่วนฟอร์มในบ้านของอังกฤษห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมานะผมชนะทั้งหมด สี่เกมนะแพ้เกมเดียวทั้งคือเกมที่เจอจอร์เจียแพ้ สามสอง ชนะเช็ก สามหนึ่ง ชนะอันเดอร่า สี่หนึ่ง ชนะทางแอลเบเนีย สามศูนย์ แล้วก็ ชนะเช็กสองประตูต่อหนึ่งครับนัดนี้ ต้องกลับมาเจอกับทาง แอลเบเนียหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะนัดนี้ต้องกลับมาเจอแอลเบเนียอีกรอบหนึ่งนะครับแต่การกลับมาเจอกันในบ้านด้วยนะครับเกมล่าสุดที่เจอกันนี่อังกฤษซัดไป สามศูนย์ นะครับ ส่วนฟอร์มในบ้านของอังกฤษนะครับอันนี้ก็เป็นต้องบอกว่าชอบมากครับผมสิบเกมล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาแพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็เสมอแค่เกมเดียวเท่านั้นคือเกมที่เสมอกับโปแลนด์นะครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งแพ้เยอรมนีสองประตูต่อหนึ่งส่วนแปดเกมล่าสุดที่ผ่านมาพวกเขาสามารถเก็บ คลีนชีทได้ถึงสามเกมผมแล้วก็เสียได้คือเสียอย่างต่ำแค่หนึ่งประตูครับเสียไม่ถึงสองประตูสักเกมแล้ว เกมที่เสียถึงสองประตูเกมที่เจอกับเยอรมันเกมเดียวเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นคือพวกเขายิงถล่มทลายครับดูจากสกอร์รวมได้เลยครับแฮนดิแคปแฮนดิแคปสองเม็ดสองลูกครึ่งนะครับก็ ผมมองว่าไม่ยากสำหรับอังกฤษวันนี้แล้วกัน นะเพราะว่าฟอร์มโดยรวมห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมานั้น ดีมากนะครับยิงไปแล้วนี่โอ้เกือบยี่สิบประตูนะเสียไปแค่สามประตูเท่านั้นเองครับโดยรวมนะครับ ส่วนฟอร์มของแอลเบเนียอันนี้ไม่ต้องมีข้ออะไรมากมายนะครับ ชนะหนึ่งแพ้สี่เกมล่าสุดที่ผ่านมาโดนอังกฤษกดไปสามศูนย์ก่อนหน้าก่อนหน้านั้นโดนเช็คกดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนฟอร์มในการเล่นทีมเยือนนี่ชนะหนึ่งแพ้สี่เช่นเช่นกันนะครับ ฟอร์มโดยรวมของคู่นี้ผมบอกเลยว่าอังกฤษยังดีกว่านะครับ อังกฤษยังดีกว่าเยอะ ส่วนภาพรวมนะครับ สามสิบหกกับสามสิบแปดก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายครับ คู่นี้กลุ่ม G อังกฤษเจ็ดเกมล่าสุดที่ผ่านมาชนะหกเสมอหนึ่งไร้พ่ายครับยิงไปทั้งหมดสิบเจ็ดประตูเสียไปห้าประตูยิงได้มากที่สุดในกลุ่มแล้วก็เสียน้อยที่สุดในกลุ่มนะครับบวกอยู่สิบเจ็ดประตูครับมีอยู่สิบเก้าคะแนนเทียบเท่ากับทางเช็กนะครับส่วนทางแอลเบเนียไม่มีลุ้นอะไร นะครับ แปดเกมนี่ ชนะสามแพ้ห้ายิงแปดเสียสิบสามประตูมีอยู่เก้าคะแนนตามหลังสโลเวเนีย หนึ่งคะแนนแล้วก็ตามหลังทางโคโซโวอยู่สองคะแนนนะครับ ผมเชื่อว่ายังไงสามแต้มนี้ก็จบอยู่ที่อังกฤษแน่นอนนะครับแต่อยู่ที่ว่าอังกฤษจะยิงถึง สามเม็ดหรือเปล่านะครับ แต่ถ้ารู้จักตรงนี้นะครับ ผมนี่คือ กลัวมากเลยสำหรับบอลคู่นี้เนี่ยดูนะครับราคาเสมอเนี่ยลดลงนะครับราคาเสมอลดลงแล้วก็ราคาหนึ่งคูณสองของทางทีมเยือนเนี่ยก็จ่ายน้อยลงกว่าเดิมด้วยนะครับ เหลือสิบแปดเหลือสิบเจ็ดนะครับ แต่ทางอังกฤษเองก็จ่ายลดลงเช่นกันนะครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากเลยเลยเลยนะครับผมสำหรับบอลคู่นี้นะครับ ราคาแฮนดิแคปทั้งหมดที่เปิดมาครับสมุดด้วยกันมีทั้งหมดสามราคาด้วยกันนะครับก็มีราคาแฮนดิแคปนะครับสองลูกครึ่งที่เปิดมาเป็นหน้าเกมเลยก็คือส่วนราคาเสริมก็คือสองลูก ครึ่งควบสามแล้วก็มีราคาสองลูก อ่า เดี๋ยว สองลูกควบสองลูกครึ่งหรือเปล่าเดี๋ยวสักครู่นะ อ่าใช่ใช่ครับผมมีทั้งหมดสามราคาตรงนี้นะครับ ก็ ชอบสกอร์สูงเหมือนกันนะสำหรับบอลคู่นี้นะครับส่วนหน้าบอลในผมฟันธงเลยเลยแล้วกันนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมเพราะว่าคลิปนี้มันนานเกินไปแล้วสิบเอ็ดนาทีแล้ว ฟันธงที่ต่ออังกฤษนะครับแฮนดิแคปสองลูกครึ่งครับผมบวกสกอร์สูงมาเลยที่สามลูกครึ่งเนี่ยประมาณนี้เชื่อว่าบอลคู่นี้เนี่ย ถ้าไม่ได้อย่างใดอย่างหนึ่งก็เสียอย่างใดอย่างหนึ่งไปครับแต่ถ้าให้เน้นจริงๆเนี่ยให้เลือกเล่นจริงๆเนี่ยให้เลือกเล่นที่หน้าบอลดีกว่านะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสมสำหรับสามคู่ผมวันนี้ครับส่วนใครที่อยากได้เทรดบอลเพิ่มเติมนะครับผมหรือมีคู่ที่ชอบอยู่แล้วผมแต่ว่าไม่กล้าที่จะตัดสินใจเนี่ยครับ สามารถ add ไลน์มาพูดคุยกับผมได้ผมมาปรึกษาผมได้ครับก็ยินดีให้คำปรึกษาเสมอนะครับ add ไลน์มาที่เบอร์ขวามือครับแอดหกหนึ่งห้านะครับ แอล เจ อี โอ นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอทุกโชคดีนะผมสวัสดีครับ